หวานหลังหวาน
ยังไม่มีใครเปิดเหรอ
หลังหวาน รอรอเปิดอยู่
อะไรอ่ะ
รอเปิด
เดี๋ยวผมเปิดเองก็ได้
ได้นะครับขอบคุณด้วยนะครับร้านรุ่งอรุณปลาเผานะครับที่
อ่า ครับผม ครับ
มอบเป็นรางวัลน้ำใจมาให้อันนี้นะครับ
จ้า
ท่านใดที่กำลังนั่งนั่งดื่มนะครับผลิตภัณฑ์ของเบียร์ช้างอยู่ของเสี่ยช้างนะฮะ
ครับผม จ้า
ยังไม่มีอะไรรับประทานเป็นเครื่องแก้มนะครับแนะนำนะครับร้านรุ่งอรุณปลาเผานะครับอยู่ใน food court นี้อยู่นะอยู่ในร้านนี้ด้วย
ยังรอร้านลาบเป็ดอยู่นะ ผมยังรอร้านลาบเป็ดอยู่นะ
รับวันนี้จะได้กินบ้าหมองสงดูแล้ว
เป็ดหมดไม่เป็นไรเอาหมูก็ได้
เป็ดหมดเป็ดหมดนะครับเหลือแต่ปลาเผาตอนนี้ปลาเผาของรุ่งอรุณชิมแล้วเยี่ยมมากมายนะครับ
โอ้โห อร่อยเลย
หวานล่อนกรอบอร่อยนะแต่ไม่ใช่เฮียอรุณทำนะ
แย่ อะ
ร้านเขาชื่อรุ่งอรุณ
เออ
นะครับขอบคุณ
ก็ดูว่าเขาเปิดสาขาใหม่
นึกว่าเปิดสาขาใช่ไหม
ครับ
นะครับพี่วิวไปไหนพี่วิวเมื่อกี้เรียกพี่วิวมากินด้วยพี่วิวสงสัยพี่วิวไปตามมาให้เมื่อกี้นะครับรอบนี้นะครับขออนุญาตนะครับสลับสับเปลี่ยนไปนะครับรอบบัตรธรรมดากันบ้างนะครับรอบบัตรธรรมดานะครับในราคา ยี่สิบบาทท่านที่อยากร่วมสนุกนะครับเป็นกรุ๊ปเป็นทีมนะครับหรือมาเดียวๆนะครับมาโค้งน้องๆนางรำได้เลยนะครับกับจังหวะที่ท่านชื่นชอบหรือรออยู่นะครับในจังหวะรำวงครับ
ท่องเที่ยวมาเววาเวงเปลือใจ ยุคสิ้นเยื่อใยจากจากไกลมาเยือนบ้านนา ฝากภัยใจ หาใครช่วยรักษาครั้งเดียวที่มองเห็นหน้า ยิ่งพาให้พี่ชื่นใจ เจ้าที่ควายสยามคงมองเมื่อมาทักทายอายลงตาควายเจ้าพาน้องนางห่างไกล อยากจะรู้จงตรูบ้านอยู่ข้างในฝากดวงจิตและฉันตาไปเกรงว่าใครจะคอยกีดกัน บอกตรงๆพี่หลงรักเจ้า ใจ พี่เฝ้า แต่ไฟฟ้า ต้องขอโทษอย่าโกรธกันฝากสัมพันธ์ รวมชีวิต ฝากดวงใจให้น้องนวลนางบ้านนาสักวันรำเรมาโอแก้วตารับรักสักที เหนื่อยเพียงไหน วันใจไม่นายเมื่อนี้ฝากใจซื่อตรงพักดีไอตัวพี่ได้ช่วย ทำนา ท่องเที่ยวมาเววาว่าเวเปลี่ยวใจ ยุคพี่ซื้อเยื่อใยทำจากไกลมาเยือนบ้านนา ฝากให้ใจเอาไว้ใครช่วยรักษา ครั้งเดียวที่มองเห็นหน้า มีป่าให้พี่ชื่นใจ เจ้าขี้ควายสยายผมมองเมื่อมาทักทายอายหลบตาควายจะพาน้องนางห่างไกล อยากจะรู้เจ้าตรูบ้านอยู่แห่งไหนฝากดวงจิตและใจตามไปเกรงว่าใครจะคอยกีดกัน บอกตรงๆพี่หลงรักเจ้า ใจพี่เฝ้า แต่ไฟฟัง ต้องถอดคอ อย่าโกรธกัน ฝากสัมพันธ์ร่วมชีวิต ฝากดวงใจให้น้องนวลนางบ้านนาสัญจรร่อนเร่มาโอแกตารับรักสักที เหนื่อยเพียงไหน วันใจไม่ได้เมื่อนี้ฝากใจซื้อจงรักภักดีให้ตัวพี่ได้ช่วยทำนา อ่ะมาจะว่าสามชากันยังบอก